สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ พบกับอาจารย์เบลล่านะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็จะเป็นคำพยากรณ์ดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำพยากรณ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะ คำพยากรณ์ราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคำทำนายดังต่อไปนี้ค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภของคุณนะคะ ยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจหวังค่ะ หรือว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ให้ระวังเพื่อนสร้างความเสียหาย หรือว่าขัดผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินของคุณ หรือคุณอาจจะมีศัตรูในเรื่องของการเงินค่ะ การงานของชาวราศีมิถุน เจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักงานเป็นชีวิตจิตใจค่ะ คุณจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะคะ สร้างผลงาน มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงในอาชีพการงาน บางคนอาจจะทำอาชีพที่ไม่ได้ตั้งใจมาก่อน เช่นจบอีกอย่างมาทำงานอีกอย่างนะคะ หรือว่าอาจจะชอบอิสระ ไม่ชอบเป็นลูกจ้างใคร ก็อาจจะมีธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงในสายงานค่ะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับคู่ครอง หรือเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ หรือพลัดพรากจากบ้านเนื่องจากอาชีพของคุณค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ ทำงานที่ไม่เปิดเผย หรืองานเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังคงให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณค่ะ ก็ต้องระวังที่จะขัดกันกับผู้ใหญ่ในเรื่องของความคิดเห็นนะคะ และระวังเพื่อนหักหลังค่ะ บางคนนะคะหางานถูกใจค่อนข้างยากค่ะ หรือว่าได้ทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะคะ หากคุณเจอปัญหาใดๆนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆไปได้ จนพบกับความรุ่งเรืองและสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ ในเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ คนโสดช่วงนี้ค่อนข้างมีคนเข้ามาสนใจค่ะ จะมีตัวเลือกนะคะ บางคนอาจจะเจอคนรักแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน หรืออยู่กินกันแบบไม่เปิดเผย หรือบางคนนะคะอาจจะได้คนใกล้ชิดมาเป็นคู่ค่ะ เช่น ได้เพื่อนมาเป็นคู่ หรือครอบครัวแนะนำคู่มาให้ หรือพบเจอคู่นะคะ จากการเข้าสังคมค่ะ หรือว่าการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ หากใครต้องการมีบุตรในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง คู่เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สี่เก้า หกเก้า และ เจ็ดเก้า ค่ะ ฤกษ์มงคลเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันพฤหัสที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ดีค่ะ วันพฤหัสที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสิบนาที ซึ่งเป็นวันอธิบดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ถึง สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที และช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ถึง สิบสองนาฬิกาสามนาทีค่ะ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที ถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที ถึง สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งคำทำนายนะคะ เป็นเพียงคำพยากรณ์ดาวจรเท่านั้นค่ะ ซึ่งความแม่นขึ้นอยู่กับดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ อาจารย์ขอขอบคุณบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์นะคะ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมสนใจในการท่องเที่ยวทั้งในประเทศไทย ต่างประเทศ รวมถึงสนใจออกรอบกอล์ฟนะคะ สามารถติดต่อเข้ามากับทางรายการได้ค่ะ และอาจารย์ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ